เวลาที่คนเราเห็นผีหรือว่าเห็นศพของคนนี่ เห็นมันเน่าเราดูสยองไปเบิด ร่างกายเรานี่มันก็เน่าเหมือนกันกิน แต่ของที่เป็นศพทั้งนั้นหรือเนื้อสัตว์เนื้ออิหยังเนี่ยมันก็โดนฆ่ามาเหมือนกัน มันก็เป็นศพเหมือนกัน ร่างกายเรานี่มันก็เน่าเน่าเปื่อยเหมือนกัน เพียงแค่ว่า มันมีเนื้อหนัง บางสังมาปกปิดเฉยๆเราเลยบ่เห็นภายใน
อืม
อืมอืม
ในความหมายแปลว่าภายในของเรานี่คือมีแต่ของ
ของเน่าของเสีย
ของเน่าของเสีย
คือทุกคนเหมือนกันหมดไม่ว่าจะสัตว์หรือคนใช่ไหมคะ
อืม
แม่น
อืม
แล้วอย่างที่เช่นโยมนะหมอเคยถามลูกเณรว่า อยากจะถวายกุ้งเผาตัวใหญ่ๆที่แบบอร่อยอร่อยที่เณรบอกว่าทุกอย่างมันเหมือนซากศพนี่หมายถึงว่าอะไรอะคะ
เพราะว่าตอน กุ้งตายไปมันบ่แม่นหยังเลยมันก็เป็นศพ
อืม ทำ
เพียงแค่เขาเอามาทำให้มันสุกแล้วเราก็กินได้เฉยๆ
อืม
อืม
ทำไมถึงเรียกว่ามันเป็นศพอะลูก
เพราะว่า เวลาเราตายกับกุ้งตายนี่มันก็เหมือนกัน
มันเปรียบเทียบอะไรถึงว่าจะเป็นศพเพราะบางคนเขาเรียกว่าไอ้ยกุ้งมันสดๆแล้วมันอร่อยอะ
เรากินไปมันก็เน่าในกระเพาะเรา แล้วเราก็ต้องถ่ายออกมาอยู่ดี
อืมสุดท้ายมันก็เป็นของเน่าของเสียประมาณนั้น
อุ๊ยแม่น
อืม อ๋อ ตอนกินก็สดแต่พอกินเข้าไปแล้วถ่ายออกมามันก็เน่าเหมือนกัน
อืม
ค่ะ
แล้วเราจะควรกินอะไรทีนี้ถึงจะมีไหมที่แบบว่าไม่มีของเน่าของเสียในร่างกายเนี่ย
มันบ่มีเลยในโลกนี้
ในโลกนี้ไม่มีด้วย อืม ไม่ว่าอาหารจานนั้นจะแพงแค่ไหนใช่ไหมลูก